ไม่รู้นักท่องเที่ยวที่ไหนมาเที่ยวแล้วทิ้งขยะไว้ พี่แสบเห็นแล้วทนไม่ไหวครับนนไปเก็บขยะ กินแล้วก็ไม่เก็บทิ้งไว้เป็นกองหมด ไม่รู้นักท่องเที่ยวมาจากไหนกัน นู่นก็กองหนึ่ง จิตอาสาครับ เห็นแล้วทนไม่ไหวครับ ไม่รู้เดินหนีจากกองขยะของเจ้าของกันไปได้ยังไงไม่เข้าใจทำใจได้ยังไงก็ไม่รู้ เรียบร้อย ไปตรงนู้นอีกกองหนึ่ง มีทั้งขวดเบียร์ขวดเหล้า นั่นก็ทิ้งไว้เหมือนกัน จิตใต้สำนึกแย่มากเลยครับ มาเที่ยวแล้วก็ทิ้งขยะไว้เต็มเป็นกองเงี้ยครับ พี่แสบเห็นทนไม่ไหวครับลากถังขยะไปเก็บหมดแล้วครับ